วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูริปเปอร์เจ็ดขาระเบิดดินดานติดกับรถไถนิวฮอลแลนด์เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ หนึ่งร้อยแรงม้าสี่กระบอกสูบริปเปอร์เจ็ดขาระเบิดดินดานชิ้นนี้ก็ผลิตมาแค่สิบชิ้นเท่านั้นนะทุกคนเพราะว่าเป็นรุ่น Limited ก็หนึ่งชิ้นก็เป็นของไร่ลมเหนือนี่ สีสันสดใสสวยงามนะทุกคนมาส่งก็น้ำหนักก็เยอะนะทุกคนนะต้องใช้ รถเฮียบนะทุกคนนะ ยกลงมาริปเปอร์เจ็ดขาระเบิดดินดานชิ้นนี้ก็สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะทุกคนดูแล้วก็เป็นโครงสร้างเหล็กที่แข็งแรงทนทานล้ำสมัยสวยงาม ขาริปเปอร์แบบ safety ติดเล็บหัวจรวดแบบมีปีกซะด้วยเพื่อให้ อ่าชั้นดินดานแตกถึงกันนะทุกคนพร้อมติดตั้งกับตัวกันสึกลดแรงต้านทานของริปเปอร์ด้วยทำให้เบาแรงรถแล้วก็ประหยัดน้ำมันแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะทุกคน อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็เป็นของเถ้าแก่น้อยน้องนนท์แห่งไร่ลมเหนือ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายที่เขาก็ไม่ได้ทำงานให้เราดูนะทุกคน เอาไว้มีโอกาสเมื่อไหร่เราก็จะได้ไปถ่ายการทำงานให้ทุกคนได้ดูนะสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย